ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรากลับมาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการต่อตัวแว่น VR กับตัวเครื่อง Playstation ของเรานั่นเองนะครับซึ่ง ต้องแจ้งก่อนว่า VR เนี่ยสายไฟของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะรุงรังนิดนึงนะครับคือถ้าใครที่ไม่เคยใช้ VR มาก่อนเนี่ยถ้าได้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะงงเหมือนกันนะเพราะว่าตั้งแต่ผมเริ่มขายเกมมาที่ได้ VR มาชุดแรกแล้วตอนนั้นที่ได้มาเนี่ย คู่มือไม่มีด้วยโอ้โหคำกันเดากันกว่าจะต่อได้บางทีต่อครบแล้วอ้าวทำไมภาพไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ งงนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปลงไว้ให้เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่เพิ่งได้ VR มาลองเล่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำด้วยวิธีการดูว่าแว่น VR ของเรานั้นน่ะมันเป็น Gen 1 หรือว่า Gen 2 แล้วก็ Gen 1 กับ Gen 2 เนี่ยมีข้อแตกต่างหรือว่าจุดสังเกตตรงไหนบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวพร้อมแล้วเรามาดูใกล้ๆมาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับแล้วก็สายไฟทั้งหมดของ VR นะครับก็คือถ้าจากที่ดูในภาพนะครับสายไฟก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเดี๋ยวทีนี้นะครับผมจะมาแยกสายไฟที่ยังไม่จำเป็นออกไปก่อนนะครับ อันดับแรกเลยที่เรายังไม่จำเป็นต้องใช้นะครับเราแยกกล้องตัวกล้องออกมาก่อนนะครับ เราแยกตัวกล้องออกมานะครับแล้วก็แยกตัวหูฟังออกมานะครับ ที่เหลือก็จะมีอุปกรณ์ตามนี้ที่เราต้องมาต่อกับตัวกล่องรับสัญญาณของทาง VR ให้เรียบร้อยก่อนนะครับตัวรับสัญญาณนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับที่เขามีให้นะครับผม โอเคขั้นตอนแรกนะครับตัวแว่นอันนี้เราต่อที่หลังเราแยกตัวแว่นออกไปก่อนนะครับเราจะมาเริ่มจากการต่อตัวกล่องรับสัญญาณนี้ก่อนนะครับจะเริ่มจากด้านหลังนะครับจากด้านหลังนะครับให้เพื่อนๆลองดูนะครับเขาก็จะมีเขียนบอกเลยว่าต่ออะแดปเตอร์นะครับสาย AC ก็คือสายเส้นนี้ ก็คืออันนี้นะครับต่อเข้ามาที่ตัวด้านหลังก่อนเลยนะครับตรงรูกลมๆนะครับต่อเข้าไป พอเสียบเข้าไปแล้วปุ๊บโอเคอันนี้เสร็จแล้ว1ขั้นตอนนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับสาย USB หรือว่าสายชาร์จจอยอะครับแต่ว่าเขาก็จะมีของ VR แยกมาให้นะครับแล้วก็ถ้าใครมีคู่มือนะครับเขาก็จะมีเลขกำกับบอกด้วยนะครับว่าสายอันไหนเสียบช่องไหนนะครับเราก็ทำการนะครับแกะสายอันนี้โอเคเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ หลังจากที่เราแกะสายอันนี้แล้วนะครับเราก็ทำการเสียบเข้าไปที่ด้านหลังนะครับ โอเคพอเสียบเข้ามาด้านหลังแล้วปุ๊บทีนี้เราก็จะได้2เส้นแล้วนะครับสายส่วนปลั๊กไฟสาย power เส้นนี้นะครับให้ต่อเข้ากับตัวอะแดปเตอร์อันนี้นะครับโอเคอันนี้ผมจะวางไว้คู่กันนะครับ พอเราต่อเข้ามาอย่างนี้แล้วทีนี้ก็จะเหลือ HDMI นะครับ HDMI อันนี้นะครับเราต้องใช้ทั้งหมด2เส้นนะครับคือเส้นแรกนะครับที่เขามีมาให้นะครับเราก็ต่อเข้าไปเลย เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเลยนะครับ HDMI นะครับเส้นแรกนะครับให้ต่อเข้ามาที่ช่องไหนก่อนก็ได้นะครับเขาจะเขียนเลยว่าพอร์ตนี้เราเอาไปเชื่อมต่อกับ PS4 พอร์ตนี้เราเอาไปเชื่อมต่อกับทีวีโอเคพอเราเสียบ HDMI ไปแล้ว1สายนะครับ1เส้นนะครับเราก็เอา HDMI นะครับที่มีเขียนคำว่า HDMI PS4 เนี่ยเอาไปต่อเข้ากับตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมต้องแจ้งก่อนนะครับว่าปกติเวลาเราต่อเครื่องเล่นเกมเนี่ยเราจะเอา HDMI เนี่ยของเครื่องเกมเนี่ยต่อเข้ากับทีวีแล้วต่อเข้าตัวเครื่องโดยตรงใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เราไม่ต้องนะครับเราต้องเอามาผ่านกล่องรับสัญญาณตัวนี้นะครับโดยเอา HDMI 1 เส้นนะครับ ต่อเข้ากับตัวกล่องแล้วก็ไปต่อเข้าที่หลังเครื่องของ Playstation 4 นะครับแล้วก็อีก1สายนะครับอีก1สายให้เอาจากทีวีนะครับมาต่อเข้าตัวกล่องนะครับเพื่อให้มันสัญญาณเนี่ยผ่านตัวกล่องอันนี้นะครับส่งมายังภาพของตัวแว่นโอเคสมมุติว่าอันนี้ผมเสียบแล้วนะอีกเส้นนึงสมมุติว่าผมลากสายจากทีวีมาเสียบก็ด้านหลังเป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อมาครับด้านหน้านะครับต่อมาด้านหน้านะครับด้านหน้าก็ให้เอาสายของแว่นตัวแว่น VR นะครับเขาก็จะมีพอร์ตบอกเลยนะครับเนี่ยครับจะมีสามเหลี่ยม O X สี่เหลี่ยมนะครับที่แล้วก็ตรงตัวสายเนี่ยเขาก็จะมีบอก นี่นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับตรงตัวสายเขาก็จะมีบอกเราก็เสียบไปตามช่องของเขาเลย โอเคเสียบไปเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยจากตัวกล่องถ้าจากที่เพื่อนๆลองดูนะครับสายไฟค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ โอเคทีนี้ เรามาต่อกันอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับเพราะว่าหลายคนนะครับบางทีมองข้ามสายไฟเส้นนี้ไปนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมแยกออกมาก่อนเห็นไหมสายไฟมันค่อนข้างที่จะแบบเยอะมากนะครับตัวแว่น VR เนี่ย นี่อันนี้ก็จะสำคัญนะครับสายไฟตัวนี้ที่เขียนว่าเบอร์2ที่ว่าต่อช่องเล็กที่ว่าเป็นเหมือนสายชาร์จจอยของ Playstation เรานะครับให้เราเอาสายตัวนี้นะครับมาเสียบเข้าที่หน้าเครื่อง Playstation 4 นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะยกเครื่องขึ้นมาให้ดูแต่พื้นที่อาจจะไม่ค่อยพอนะครับ โอเค ให้เรานะครับเอาสายไฟเส้นที่ผมบอกเส้นนี้นะครับมาต่อเข้ากับตัวเครื่องข้างหน้านี้นะครับคือหลายคนนะครับลืมเอามาต่ออย่างนี้นะครับพอไม่เอามาต่ออย่างเงี้ยภาพมันก็จะไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอถอดออกก่อนนะครับพอดีพื้นที่มันไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ โอเคพอหลังจากที่สมมุติว่าสายไฟเราอันนี้ต่อเข้ากับตัวหน้าเครื่อง Playstation 4 แล้วเราก็ทำการเสียบปลั๊กอันนี้เข้ากับปลั๊กไฟแล้วทีนี้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยโอเคตรงนี้การต่อสายไฟก็จะประมาณนี้แล้วก็เสร็จเรียบร้อยถามว่าขาดอะไรเหลืออะไร ก็คือเหลือกล้องนั่นเองนะครับหรือว่า PS Camera นะครับก็คือตัวนี้นะครับที่ผมให้แยกออกมาตอนแรก ตัวนี้นะครับเราไม่ต้องเอามาต่อกับตัวกล่องตัวนี้นะครับเราไม่ต้องเอามายุ่งเลยเราแยกออกไปเลยตัวกล้องต่อตรงไหนตัวกล้องต่อที่ตัวเครื่อง Playstation 4 ของเรานั่นเองนะครับซึ่งมันจะมีพอร์ตอยู่นะครับด้านหลัง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆ พอร์ตของตัวกล้องนะครับก็จะคือรูนี้นะครับที่เขียนว่า AUX นะครับผมก็จะเป็นหัวแบบนี้เหมือนคล้ายๆ USB นะครับเหมือน mini USB นะครับเสียบเข้าไปเลยนี่นะครับสายกล้องนะครับเราไม่ได้สายกล้องนะครับเราไม่ได้ต่อกับกล่องนะครับเราเอามาต่อกับตัวเครื่องแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ว่าสายไฟค่อนข้างที่จะแบบ ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับมันก็จะแลดูวุ่นวายนิดนึงนะครับเพื่อนๆแล้วก็ต่อมานะครับหูฟัง อันนี้หูฟังต่อตรงไหนหูฟังต่อเข้ากับตัวแว่นนะครับตัวแว่นจะมีรูเสียบหูฟังอยู่นะครับก็คือตรงนี้นะครับตรงกลมๆเล็กๆตรงนี้นะครับเราก็ต่อเข้าไปเลยแต่เดี๋ยวต้องแยกอย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้า VR ที่เป็น Gen 2 นะครับอันนี้ผมจะยกตัวอย่างอย่างที่อยู่ในมือผมตอนนี้ครับจะเป็น VR Gen 2 นะครับถ้า Gen 2 หูฟังเนี่ยเราจะต่อเข้าที่ตัวแว่นเลยนะครับเพื่อนๆถ้าหูฟังนะครับ Gen 2 จะต่อเข้าที่ตัวแว่นนะครับแล้วก็พวกปุ่ม control ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับถ้าเป็น Gen 2 จะอยู่ที่ตัวแว่นทั้งหมดนะครับอันนี้ข้อสังเกตง่ายๆเลยถ้าเป็นรุ่นใหม่นะครับ Gen 2 จะอยู่ที่ตัวแว่นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องหรือว่าปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าที่ต่อหูฟังแต่ถ้าของใครที่เป็น Gen 1 นะครับถ้าของใครที่เป็น Gen 1 นะครับพวกปุ่มพวกนี้นะครับจะอยู่ที่สายไฟนะครับ มันจะอยู่ที่สายไฟกลางๆสายไฟนะครับมันจะมีที่ต่อหูฟังที่กดเปิดปิด VR ที่ปรับระดับต่างๆจะอยู่ที่สายไฟนะครับถ้าเป็น VR Gen 1 ก็ข้อแตกต่างก็จะประมาณนี้วิธีการดูแต่งจริงแล้วคือใช้งานเหมือนกันหมดนะอารมณ์ก็จะคล้ายๆกับจอย Gen 1 Gen 2 นะครับแต่เท่าที่ดูนะครับลองดูสายไฟค่อนข้างที่จะแลดูวุ่นวายมากๆเลยนะครับแล้วก็ผมเป็นคนนึงนะครับที่ ไม่ค่อยชอบเล่น VR นะครับเพราะค่อนข้างที่จะเวียนหัวนะครับเพื่อนๆแล้วก็นะครับพอเราต่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยให้เราทำการกดเปิดตัวเครื่องเกม Playstation ได้เลยพร้อมกับมากดเปิดปุ่ม power ที่ตัวแว่นนะครับไฟสถานะก็จะทำงานนะครับผม โอเค ต่อมานะครับ แล้วก็จัดวางให้เรียบร้อยเก็บสายไฟอะไรให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแค่นั้นเองครับแล้วก็ผมเองนะครับก็เป็นคนนึงนะครับที่ไม่ค่อยชอบเล่น VR นะครับเพราะค่อนข้างที่จะเวียนหัวมากๆนะครับ แล้วก็สายไฟเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะครับเราต้องจัดเก็บดีๆนะครับสายไฟ โอเคยังไงคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับอะไรก็ยังไงฝากเพื่อนๆรอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ